เสนอผลประโยชน์ เพื่อที่ตัวเองจะได้รับผลประโยชน์ ตรงนั้นก็ เราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับถ้าเกี่ยวโยงหรือเชื่อมโยงกับใครเราก็ต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ มีครับ ก็คงจะหลายท่านนะฮะ ก็มีทุกระดับนะครับก็ถ้าพยานหลักฐานหรือข้อมูลเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับใครเราก็จะดำเนินการโดยไม่มีการละเว้นครับ
ทั้งหมดอยู่ในขบวนการ
คดีที่
ท่านพงษ์พัฒน์เป็นหัวหน้าขบวนการเลยใช่ไหมฮะ
ผู้ต้อง
ทีละคนครับ
ทั้งหมดอยู่ในขบวนนายตำรวจที่ว่าเนี่ยยังมีอีกเนี่ยอยู่ในขบวนการแล้วก็มีท่านพงษ์พัฒน์เป็นหัวหน้าขบวนการโดยผู้เดียวไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านคะเอ่อจากรอยเตอร์ค่ะ อยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าโดนคดีเอ่อหมิ่นประมาทนี่คือพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าหมิ่น ยังไงประมาณไหน
ครับก็เป็นไปตามที่แจกข่าวนะครับว่า บุคคลทั้งหมดเนี่ยใครได้แอบอ้าง หรือกล่าวอ้าง นำไปสู่การ แสวงหาผลประโยชน์ในทุกรูปแบบทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งโยกย้าย บ่อนการพนัน นะครับ น้ำมันเถื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นการแอบอ้างกล่าวอ้างครับ
จากโพสต์ทูเดย์นะครับ ผู้ต้องหาที่บุกรุกป่าครับ ผืนป่าตรงนี้มันส่วนไหนครับใช่ที่จังหวัดราชบุรีไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าครับท่าน
ทำธุรกิจนะครับครับรีสอร์ท
มีส่วนเชื่อมโยงกับพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ไหมครับ
ก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงนะครับ
ท่านคะสอบถามนิดนึงการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกอัครวุฒินะคะตกลงแล้ว เสียชีวิตท่านชี้แจงเหตุสาเหตุที่แท้จริงนิดนึงได้ไหมคะ
ครับเดี๋ยวจะให้ ทางนครบาลซึ่งรับผิดชอบเรื่องการสอบสวนชี้แจงครับ
ครับกราบเรียนท่านผบตร พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจตรีขอโทษครับพลตำรวจตรีวิสูตรฉัตรชัยเดช ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกในฐานะเป็นตัวแทนของกองบัญชาการ ตำรวจนครบาล ขออนุญาตชี้แจงกรณีการตายของ พันตำรวจเอก